ศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่สองวันนี้เป็นมวยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับฝ่ายแดงชลแดน ศิษย์โสธรน้ำเงินเพชรเสรีศิษย์บางพระจันทร์คุณชัยยูนชนะเทพครับผู้จัดการวิลล่าคาเฟ่เป็นผู้ขึ้นไปมอบบาลัยนะครับและคู่นี้สมุนไพรใต้เก๊กอีแก้ปวดเมื่อยมีทั้งชนิดรับประทานและชนิดนวดก็จะมอบสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งให้แก่ผู้ชนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนั้นเป็นด้าห้าร้อยยายถ่ายพยากล่องเสลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้ สองพัน บาทประวัติทั้งคู่ก่อนจะมาถึงวันนี้เชิญคุณพัชรีครับ
สำหรับมุมแดงนะคะ ชลแดน ศิษย์โสธร ชื่อจริงก็คือสุริยาเกียรติศักดิ์ น้ำหนักที่มาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ ลดไป สาม ปอนด์ ชลแดน ศิษย์โสธรนั้นเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมวยมาทั้งหมดถึง เก้าสิบเก้า ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบเก้า ครั้ง แพ้ ยี่สิบ ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนธนูทอง ส.อุดมสอนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีนะคะ ผู้จัดการหัวหน้าคณะของชลแดนก็คือคุณประวิตรสุวรรณวิจิตร ผู้ฝึกสอนคือทองดีน้อยศิษย์ครูหมายค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินก็คือเพชรเสรีศิษย์บางพระจันทร์หรือว่าบุญชูศิษย์บางพระจันทร์เดิมนั่นเองนะคะ ชื่อจริงของเพชรเสรีก็คือปรีชาระเหม น้ำหนักที่มาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ลดไป หนึ่ง ปอนด์ค่ะ เป็นชาวจังหวัดปัตตานี ชกมวยมาทั้งหมด แปดสิบห้า ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนจอมโว สิบสาม เหรียญทาวเวอร์ ที่เวทีมวยจังหวัดกระบี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้จัดการก็คือคุณบุญโด่งศักดิ์ชัยวัฒน์ หัวหน้าคณะคือคุณนิคมรัตนวิทย์ ผู้ฝึกสอนคือคุณปิงภูธรค่ะ
นั่นคือประวัติทั้งคู่ก่อนถึงวันนี้นะครับถ้าจะมาเปรียบเทียบกระดูกมวยแล้วผมว่าก็อยู่เบอร์เดียวกันฝ่ายแดงนั้นเก้าสิบเก้าครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ร้อยนะครับส่วนน้ำเงินแปดสิบห้าก็คงจะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วนะครับ ทั้งคู่นั้นเป็นมวยจากใต้ครับ ฝ่ายแดงอยู่นครศรีธรรมราชน้ำเงินอยู่ปัตตานี แล้วก่อนจะขึ้นเวทีครับสายสืบของเราไปเลาะหลังเวทีมาชลแดนนั้นร่างกายฟิตเปรี้ยเลยครับซ้อมมาหนัก ก็บอกวันนี้จะไม่ทำให้พี่น้องชาวนครศรีผิดหวัง มาดูทางด้านน้ำเงินเพชรเสรีศิษย์บางพระจันทร์หรือบุญชูลูกขุนอิน เขาบอกถึงแม้ว่ากระดูกผมจะเป็นรองแน่ถ่อมตัวด้วยนะครับความจริงห่างกันไม่กี่ครั้งเลยแต่ว่าผมบอกว่าผมสดกว่า ก็คือไปดูอายุครับไปดูอายุกันฝ่ายแดงสิบเก้าน้ำเงินโอ้บอกสดได้ยังไงครับน้ำเงินอายุตั้งยี่สิบสี่ เอาละครับเดี๋ยวไปดูซิว่าที่เขาบอกสดนะสดจริงหรือเปล่าคุณนกแลประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่ไปเลาะลัดหลังเวทีมา กรรมการบนเวทีกรรมการสนธยาไพรอนันต์ ฝ่ายแดงนั้นถ้าจะมองรูปร่างแล้ว ก็ อาจจะ เสียเปรียบเล็กน้อยนะครับทางส่วนสูง แต่วันนี้น้ำหนักเท่ากันครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ปัจจุบันมวยประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนั้น ก็ขยับ เป็นที่สนอกสนใจนะครับแต่ถ้าหนักกว่านั้นขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถือเป็นมวยใหญ่แล้ว มา โดนเข้าไปถึงกับกระดอนทีเดียวครับ ทั้งคู่นั้นกาดมวยเหมือนกันคือเอาซ้ายออก ถ้าจะเปรียบเทียบอาวุธทั้งคู่แล้วก็คงจะมี เข่าวงในนะครับ ข้อมูลบอกว่าทั้งคู่นั้นมีเข่าที่ดี แต่ว่าเราต้องติดตามกันต่อไปจะดีแค่ไหนและจะดีกว่ากันมากน้อยเพียงไร แข้งขวานี่ก็ป้วนเปี้ยนแถวก้านคอถ้าเข้าไปมอมอนะครับหมื่นหนึ่ง แอนนาซินจ่ายทันทีครับไม่มีติดไม่มีค้าง ถือเป็นการส่งเสริมศิลปะมวยไทย เข้านายสอดนี่ครับเริ่มบรรเลงเพลงเข่าแล้ว อย่างนี้จะตีประกบหรือตีแปะ หมดยกที่หนึ่ง ปลุกเสกวันนี้ครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายห้าโมงที่พระอุโบสถวัดพระโคครับ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดครับ สนใจติดต่อธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ ยกนี้เป็นยกที่สอง ฝ่ายที่เดินเบียดเข้ามาช้าๆครับเรียกว่าเดินอย่างมั่นอกมั่นใจชนแดนศิษย์โสธร มาดูทางเพชรเสรีหรือบุญชูบ้าง บุญชูก็อาศัยช่วงที่อาจจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับทางส่วนสูง ถีบซ้ายยันเข้าไว้ จังหวะจากโคนของมวยคู่นี้นั้น บรรดาเซียนบัตรมวยบอกว่าต้องดูเขาเข้าวงใน กรรมการสุริยาเร่งครับ ให้การต่อสู้สนุกกว่านี้ ว่าข้างซ้ายอ้าวดวลข้างกัน ทำท่าจะเบียดเข้าไปแต่ว่าต้องดูเหมือนกันนะครับว่าจะเข้าไปผลีผลามนั่น เสียหาย ทั้งคู่นั้นก็อยู่ทางใต้ด้วยกันแล้วครับ สิบสี่จังหวัดดินแดนทักษิณครับ แยกออก ทั้งคู่ก็เป็นมวยฝีไม้ลายมือ ทางด้านของเพชรเสรีนั้นเป็นจังหวะตั้งรับ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้ามาก็คงจะต่อยกันลำบากเพราะฉะนั้นทางแดงก็ชนแดงก็เดินครับเดินชนเลย แต่ค่อยๆชนชนช้าๆ ค่อยๆเบียดชนช้าๆเข้าไป อ่าแต่ตัดหน้าขาไปทีหนึ่ง บ่อยๆช้ำนะครับ ยกนี้เป็นยกที่สองทางด้านชนแดน ยกนี้ยังหาโอกาสเข้าไป ประกบเข่างามๆไม่มีครับยังไม่มีเพราะว่าเพชรเสรีนั้นไม่ยอมให้เข้าประกบ ทั้งนั้นตัวเองก็เป็นมวยเข่าเหมือนกัน ก็ใช้จังหวะชิงทำเข้าก่อน เรียกว่าเก็บผสมเก็บเล็กผสมน้อย ดูมวยฝีมือต้องใจเย็นๆครับค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณาไปนะครับ ขยับเดินเข้าไป โอกาสจะเจาะ ปราการของเพชรเสรีเนี่ยแหมดูไม่ใช่ง่ายๆเลยเอาครับเอาศอกสั้น อ้าวแกในการใช้หมัดแต่ว่าเป็นปลายปลายหมัด แหมท่าทางธรรมะทแมงครับเพชรเสรีตั้งแน่นทีเดียวหมดยกที่สอง ยกต่อไปก็เป็นครึ่งทางพอดี ก็ทั้งคู่ก็แลกกันมาตลอดเหมือนกันถึงแม้จะไม่หนักหนานะครับค่อยเป็นค่อยไปวิลล่าคาเฟ่คืนนี้ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับพบกับยอดรักสลักใจยี่สิบแปดยูญาติเยอะ สี่มีนาบานเย็นลากแก่นห้ามีนาอาภาพรนครสวรรค์นึกถึงบะหมี่ต้องใช้ซีบะหมี่เกี๊ยวครับเหนียวนุ่มสดสะอาดอร่อยจนลืมอิ่มนะครับไทยสี่มีทุกซอยอร่อยทุกที่เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สาม สวนอาหารนภาลัยซีฟู้ดของเฮียเบิ้มครับอยู่เพชรเกษมหกสิบสามร่มรื่นในบรรยากาศเนื้อที่จอดรถกว่าสองร้อยคันมีสนามเด็กเล่นไว้บริการคืนนี้นักร้องรับเชิญพบกับสุรชัยสมบัติเจริญเฮียเบิ้มคอยดูแลอย่างใกล้ชิดติดตามชมยกสามต่อครับของมวยคู่ที่สองในศึกเจ้ามวยไทยครับ ประกบจับมือกันนิดนึง แล้วก็บรรเลงกันต่อครับไม่เป็นไรเราใต้ด้วยกัน หลักนิดเบาหน่อย เรื่องบนเวทีเป็นเรื่องกีฬานะครับ มวยไทยนั้นถือเป็นศิลปะประจำชาติ เรียกว่าจะหาชาติใดๆมาเปรียบเทียบลำบาก เพราะเป็นการใช้อาวุธในร่างกายคืออาวุธธรรมชาติไม่มีเครื่องทุ่นแรงครับ หมัดเท้าเข่าศอกตามเข้าไป ทางด้านของเพชรศิริทำท่าจะเข้าเหมือนกันมหาวางข้างซ้าย หน้าไปที่หน้าอก พี่เลี้ยงสั่งนะครับบอกให้เดินบ้าง อย่ามัวตั้งรับ เพชรศิริอืมเกือบไปเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มแล้วอาวุธยาวแล้วครับ ดูซิว่าเพชรศิริจะเชื่อพี่เลี้ยงหรือเปล่าพี่เลี้ยงบอกให้เดินเข้าไป ถอยอยู่คะแนนไม่จะแจ้ง การเดินนั้นถือเป็นการบุกเข้าทำนะครับถ้าถอยตั้งรับนั้น มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันก็ขึ้นอยู่กับกรรมการจะดูแล้วครับ การให้คะแนนนั้นต้องละเอียดพิถีพิถันพอสมควร เพราะเป็นการให้ในภาพรวมนะครับแต่ละยกนั้นมีสิบแต้ม เบิ้ลด้วยข้างซ้ายสองข้าง ผู้ที่ทำคะแนนดีที่สุดและสรุปแล้วว่าดีกว่า แต่ยกนั้นต้องมีผู้คะแนนเต็มครับ มาเบิ้ลข้างซ้ายข้างขวาเฉียดไปเฉียดมา อ๋อเดินเข้าก็ไม่เร็วเหมือนกันทางด้านของเพชรเสรี เอามาดูนะครับนี่ครึ่งทางพอดี หนึ่งสอง ชนแดนเดินนี่ยกที่สามนี่เพชรเสรีทำท่าจะเข้า โดนก็ไปสืบเท้าว้าวโอ้ลูกนี้เสียจังหวะล้ม ไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันชนแดน เข้าครับโผล่เข้าไปเลยนี่เริ่มประกบเข่าแล้วมาเหน็บเข้าไปที่ลำตัว ตีประกบ ชนแดนถอยไปซะก่อน มวยฝีมือเนี่ยจดกันกลางเวทีครับเดินตามเข้าไป โมเดข้างซ้ายสองที ตลอดเวลามานี่ก็ ทั้งคู่แสดงสปิริตกันดีนะครับ ไม่มีตุกติก เล่นฝีไม้ลายมือกันจริงๆสามก็ไปแข้งซ้ายหลายทีนะครับเฉียดไปเฉียดมา โผล่ก็ไป ทางเพชรศิริในเวลาเข้านั้นเข้าเร็วครับพยายามเข้าให้ถึงตัวแล้วทำหมดยกที่สามท่านชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยก่อนชมยกสี่ระหว่างชนแดนเพชรศิริชมภาพช้ายกที่สามครับ และวันนี้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายห้าโมงเย็นเก้านาทีครับจะมีพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเนื้อหยกณพระอุโบสถวัดพระโคสงขลานะครับสนใจบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพและธนาคารทหารไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ ห้องอาหารบางกอกรูมอาหารดีดนตรีไพเราะครับงานฉลองปริญญาพบปะสังสรรค์ฉลองวันเกิดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้องอาหารบางกอกรูมดำเนินการโดยเป๋โปสเตอร์ปากซอยวชิรพลรามอินทราพบกันได้ทุกวันครับ ติดตามชมยกที่สี่ครับเรียกว่าค่อนทางแล้วนะครับสำหรับมวยคู่ที่สอง
ยกที่สี่
กรรมการสนธยาเช็ดเนื้อเช็ดตัวซะก่อน ให้น้ำอาจจะเปียกไปนิดนึง ยกสามนั้นทางด้านน้ำเงินเพชรเสรีนั้นเชื่อพี่เลี้ยงแล้วเดินเข้าหาแล้วล่ะครับ บอกดูจังหวะมาสองยกแล้วไม่น่ากลัวเลยสำหรับชนแดน ทางชนแดนก็ ตั้งรับบ้าง ตอนนี้เริ่มแลกอาวุธถนัดกันแล้วครับดูที่ว่าใครจะโอ้โห โดนไปกลางหลัง จังหวะสอดใครจะดีกว่ากัน มวยเข่าต้องอาศัยกำลังวังชาครับ ต้องปล้ำต้องฝึกเป็นประจำเรียกว่ากำลังดีกว่าได้เปรียบโอ้โหตีเข่าเข้าไปหน้าท้อง เหน็บไปข้างลำตัวอีก โหนมาตีแล้วประกบตีข้าง ทีบยัน ยังไม่ยอม เป็นฝ่ายเดินหรือรับอย่างจริงจังครับ เรียกว่าต่างคนต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ แต่ยกสี่นี่ทางด้าน เพชรเสรี ดุขึ้นครับ พี่เลี้ยงสั่งบอกว่าไม่น่ากลัวเลยไปกลัวอยู่ทำไม นักชกจากปัตตานีครับ เมืองที่มีมัสยิดสวยงามที่สุดในประเทศไทยตีเข้าไปอีก ส่วนนครก็พระบรมธาตุนครครับ แดนทักษิณมี ปูชนียสถานที่สำคัญหลายแห่งทีเดียว บรรเลงเพลงข่าวประกบตีตีไม่ได้ครับ อยากออกไป แหมสลับเท้าเลย โดนเข่าก็ไปหน้าท้อง แหมยกนี้รับไปหลายเข่าหน่อยทางด้านของชนแดน วางแข้ง โอ้รับไปเยอะครับยกนี้ พยายามโต้เหมือนกัน ลัดคนละข้าง ทางเพชรศิรีพยายามดึงลงมา หัวจังหวะครับทำแล้วออกมารับบ้าง ทั้งคู่นั้นชั่วโมงบินใกล้เคียงเก้าอ้าว เตะไปสุด กำลังวางชาสุดเท้าลื่นไปหน่อย ประกบเข่าก็ลำตัว ยกนี้เข่าก็หมดยกที่สี่ครับ
หมดยกที่สี่
ท่านผู้ชมครับก่อนชมยกสุดท้ายครับเรามีภาพช้ายกสี่ซึ่งทางด้านเพชรศิรีนั้นยกนี้ตีเข่าได้ดีเหลือเกิน เชิญชมศึกเจ้ามังกรครับอาการเจ็ดมีนาคม โดยซุปเปอร์เสียส่งการชนะชูศักดิ์ผู้นำรายการยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่พบสินชัยน้อยสกิติชัยครับมีเมืองสมุทรกอลูกสมุทรพบวุฒิเดชลูกพระบาทเพชรศิลาดาวศรีบุรีพบโรเบิร์ตอกุลธรนะครับคือศึก เจ้ามังกร สำหรับศึกเจ้ามวยไทยครับผู้เอกรายการวันนี้มันจาปะทะต่อประตักครับ ติดตามชมยกสุดท้าย ใครจะได้รับการชูมือครับใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับฝ่ายแดงอยู่นครศรีธรรมราช
ยกที่ห้ายก
น้ำเงินอยู่ปัตตานี บนเวทีสนธยาไพรอนันต์ ชนแดนพี่เล็กบอกต้องเดินแล้วยกนี้ตั้งรับไม่ได้แล้วต้องเดินเหมือนกับยกต้นๆ ประกบเข่า ชนแดนคงเดินแล้วครับสามหมัด หมัดเคยดีๆวันนี้ไม่มีโอกาสได้ออกหมัดเลย ทางด้านเพชรศิรินั้นทั้งเตะทั้งถีบครับ ยกนี้เป็นยกตัดสินโอ้โหผิดศอกสั้นๆ ว่านี่ถ้า ต้องดูครับมีผลหรือเปล่า เข้ามาเดินเร็วขึ้น โอ้แต่จังหวะเขา ยกสี่ยกห้านี่นะครับตีตีเข้าไปเต็มเต็มหน้าท้องเลย โดนศอกซ้ายไปอีก แม่วันนี้ ชนแดนเจอเอาเตะตัด ล้มทั้งยืน ลุกขึ้นมาขยเยกเดินครับ ไม่หมดยกยังไม่หมดความพยายาม โดนศอกอีก ถึงกับคลำทีเดียว ประกบตีเหมือนกัน ยกสุดท้ายดิเข้าไปเจ็บครับเอาถีบไปอีก ประกบ โดนเข่า ปลายยกสุดท้ายครับอีกไม่ถึงสามสิบวินาที เป็นการให้สัญญาณครับ ปีกลองเร่งจังหวะปลายยกแล้ว ทางด้านชนแดนเองก็พยายามเหลือเกินที่จะเข้าไปทำให้ได้ แต่เพชรเสรีนั้นตอนนี้ไม่ไม่สนใจแล้วครับไม่แลกด้วยแล้ว เพราะว่าเก็บไว้เยอะ ตีเข่าไปเต็มๆอีก แหมลำตัวนี่แดงเลยทีเดียว คู่เอกวันนี้มันจะพบต่อประตักครับ เตะพับนอกถีบยันไว้ อย่างนี้เข้าตำราครับทั้งเตะทั้งถีบ ไม่ยอมให้เข้าถึงตัว เดินเบียด โอ้ชนแดนแกก็ ไม่ยอม ง่ายๆก็ไม่ย่อท้อครับ มีเวลายังมีโอกาส แต่เพชรเสรีนั้นไม่ยุ่งด้วยแล้วไม่สนใจครับ ไม่บุกมาปะทะเต็มตัวก็ไม่ โต้ตอบด้วยหมดยกสุดท้าย กรรมการรวมคะแนนสามท่าน มีชลอวิเศษชยะธนพัฒน์ เสือแก้วนะครับแล้วก็จิรศักดิ์แสงจำรัดครับ ผลการแข่งขันน้ำเงินครับเพชรเสรีศิษย์บางพระจันทร์ชนะคะแนนชนแดนศิษย์โสธรครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี